สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ คุยกับทุกสีเสื้อนะครับวันนี้คุยกับพี่บุรวียงจินดาเจ้าเก่าของเรานะครับสวัสดีครับพี่บุรวีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนทุกท่านทางบ้าน
วันนี้พี่บุรวีมาด้วยข่าวสีอีกแล้วนะครับบอกว่าเอกสารรัฐบาลหลุด ลุงป้อมสับแหลกเรื่องมันเป็นยังไงอะครับพี่
ครับ คืออย่างนี้ ลุงป้อมทุกวันเนี่ยซ้อมหนัก อยู่หน้ากระจก วันละหลายรอบ และก็มีติวเตอร์จะติวเกี่ยวกับเรื่อง การพูดจาปราศัย วันละนี้เก่งแล้วนะ จะเป็นตัวตึงในสภา และจะเป็นดาวสภามั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า
อืม โอ้
ออกตัวก่อน ว่าเราคุยวันเนี้ยไม่ได้มาเชียร์ลุงป้อม
อืม
ไม่ได้มายืนสนับสนุนลุงป้อม หรือสนับสนุนรัฐบาล เราวางตัวเป็นกลางเอาข่าวสารทั้งหลายเนี่ย มาให้ความรู้กับประชาชน ว่าข่าวคืบหน้า ในเรื่องการบ้านการเมืองที่กำลังร้อนฉ่าอยู่เวลาเนี้ย มันเดินหน้าไปถึงไหน
อืม
เขาบอกว่าวันพุธเนี่ยประธานวันนอจะบรรจุญัตตินี้หรือไม่ เพราะจากการที่ฝ่ายค้านยอมเปลี่ยนชื่อจากนายทักษิณ เป็นบุคคลในครอบครัว ตอนแรกคิดว่าจะเป็นใช้ชื่อว่าชายคนนั้นหรือว่าสทรแต่เขาใช้คำว่าบุคคลในครอบครัวซึ่งมันกว้างขวางมาก
อืม ใช่
บุคคลในครอบครัว มันหมายถึงอะไรหมายถึงนายกอิงหมายถึงคุณหญิง หมายถึง คุณอายิ่งลักษณ์หมายถึงคุณอดีตนายกสมชาย นะก็คนในครอบครัวหรือเจ๊แดงคุณเยาวภา
ใช่
คือมันกว้างขวางมากเลยแล
อืม อืม้
วชายคนนั้นเขาจะยอมไหมล่ะ เขาจะยอมให้ฝ่ายค้านมา
มันหนักกว่าเดิมอีกนะฮะ
ขูดผิว ลูกสาวเขาไหมล่ะเอ้าคุณนุกว่าไง
มันไม่ได้ขูดผิวลูกสาวมันขูดทั้งครอบครัวเลยนะขูดเมียอดีตภรรยาขูดน้องสาวน้องเขยโอ้โหมากัน
หมดเลย
หมดเลย
หมดเลยครับ แต่เขาแก้ไปแล้วนะคุณเท้งเขาเซ็นชื่อแก้ไปแล้วว่าบุคคลในครอบครัว
อืม
ทีนี้ไม่แก้อีกแล้ว ประธานวันนอจะกล้าบรรจุไหมในญัตติ ถ้าไม่กล้าบรรจุ มันเดือดร้อนทั้งครอบครัว เมื่อเดือดร้อนทั้งครอบครัวอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าชายคนนั้นเนี่ยตอนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาไม่เคยให้ใครอภิปรายตัวเขาเลย
ใช่
แล้วเวลานี้ลูกสาว ซึ่งเป็นสุดที่รัก ภรรยาถึงแม้จะเลิกกันโดยนิตินัยแต่พฤตินัยก็ยังเป็นสามีภรรยากัน แล้วยิ่งเจ๊แดงน้องสาวสุดที่รักอย่างนี้ นายกปูสุดที่รักอย่างนี้ มันพัวพันไปหมด และโดยเฉพาะ25 สสของพรรคประชาชน เป็นการรบครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขานะครับ เพราะหลังจากนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม
เหมือนกับเขากำลังเดินเข้าสู่หลักประหารศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง ที่จะถูกสั่งห้าม เล่นการเมืองตลอดชีวิต ตัดสิทธิ์การเมืองตลอดชีวิต ฉะนั้นที่บอกว่า บอกฝ่ายค้านว่าชายคนนั้นบอกฝ่ายค้านว่าคุณไปถามเจ้าของพรรคคุณก็แล้วกันว่าไงคือเขาตกลงกันแต่ตกลงไม่ได้ เพราะพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้เป็นหมาในคอกของแบบพรรคอื่นพรรคอื่นเป็นหมาในคอกแต่ในพรรคประชาชนเขาไม่ใช่
อืม
เขาอยู่กันแบบเพื่อนร่วมงาน คุณธนาธรสั่งใครไม่ได้ครับ
อืม
เขามีอิสระของเขาและเป็นการทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายของเขา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคุณโรมคุณวิโรจน์คุณสิริกัญญาหรือใครต่อใครเนี่ย ซึ่งวาทะเขาไม่ใช่ธรรมดาเชือดเฉือนอย่างชนิดที่เรียกว่าเลือดซิบเลย โดนทั้งครอบครัวอย่างที่คุณนุว่า จะยอมบรรจุไหมล่ะ ถ้าไม่บรรจุจะมีอะไรขึ้น มันก็นำไปสู่การลาออกยุบสภา นะสามเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไปซื้อเตาอังโล่มาใส่รถแล้วก็จุดไฟแล้วก็ ว่ากันไป แล้วเตรียมซื้อปี๊บไปด้วยเตรียมซื้อปี๊บไปด้วยไว้คลุมหัวถ้าไม่เป็นลายตาย
รวมแก๊สทั้งบ้าน อืม อืม อืม
มันไปไม่รู้จะมองหน้าใครแล้วครับ ทีนี้เรื่องของลุงป้อมเอาเรื่องของลุงป้อม ลุงเนี่ย พูดหน้ากระจกทุกวัน
แล้ว
แล้วทำไมล่ะครับ ที่ผมขึ้นหัวพาดหัวอย่างนี้ บอกว่า เอกสารรัฐบาลหลุด ปกติรัฐบาลเนี่ยไม่ได้พังเพราะฝ่ายค้านหรอกครับ เพราะฝ่ายค้านมันจะมีปัญญาอะไรมีแต่คำพูด และมีแต่ความจริงที่มารายงานประชาชน ไอ้ความจริงอันเนี้ย มันถูกใจประชาชนเหมือนพวกเราพูดถูกใจประชาชน มันอยู่ในหัวใจประชาชน ประชาชนภาคเหนือภาคอีสานอย่าคิดว่าเป็นของตายนะ ที่เขาไม่พูดเพราะบ้านใหญ่มีนักเลงมากมายคุมผมไปอีสานผมคุยเรื่องพรรคเพื่อไทยเขาบอก ห้ามคุย อย่าคุยอยู่ในใจแล้ว อยู่ในใจแล้วคืออะไรเขาไม่กล้าคุยเลยครับแต่เขาเก็บไว้ในใจ
อืม อืมอัดอั้น
เก็บความแค้นหรือเก็บความรักผมไม่รู้นะ ฉะนั้นฝ่ายค้านจะไปสู้อะไรเขา172เสียงกับ312เสียง มันไม่มีทางหรอกครับ แล้วทำไมเอกสารมันหลุด มันมีที่มาของมันพี่น้องฟังผมชายคนนั้นน่ะนะเขาออกหาเสียงใช่ไหมตอนนี้ เขาไปทั่วหมดในขณะที่พรรคอื่นเงียบหมดแล้วเขาก็บอกคนอื่นว่าปี70ไม่มีทางตัวเองออกหาเสียงแต่แล้วแต่ไปทั่วหมด นั่นมันลางบอกเหตุ นะแล้วก็ออกมาแซะฝ่ายค้าน ตอนออกหาเสียงเรียกพรรคฝ่ายค้านเป็นหมูเป็นหมาอะไร นะแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลก็โดนแซะไปด้วย ทีนี้มันจะพังเพราะพรรครัฐบาลด้วยกันอย่างเช่น การเตรียมการจัดตัวสสลงในการเลือกตั้งครั้งหน้า เขาเตรียมไปแล้วระส่ำครับ เพราะ ชายคนนั้นเขามอบไปกับบ้านใหญ่แต่ละจังหวัด เป็นคนจัดและก็เป็นคนลงทุน ใครได้มา10 เสียงเอารัฐมนตรีไป ใครได้มา6-7 เสียงเอาค่อยว่ากันรัฐมนตรีช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาเล่นกันระบบอย่างนี้เราถึงได้รัฐมนตรีที่ไร้ความรู้ความสามารถ นะ
อืม
เขาจัดแล้ว มีน้องๆผมมีเพื่อนผมหลายคนที่เป็นสสหลายสมัยเขาบอกคราวนี้อาจจะไม่ได้ลงก็ได้ถ้าบ้านใหญ่ไม่เอาเขานี่คือประการแรกประการที่สองสสอาวุโสหลายสมัยไม่มีเส้น มันเพราะเขาพร้อมที่จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีแต่เขาไม่ได้ นี่คือความน้อยใจ ข้อสอบมันถึงรั่วมาอย่างนี้ไง ข้อสอบมันถึงรั่วไงเอกสารถึงรั่วหลุดมาถึงลุงเพราะลุง เป็นคนบ้านใหญ่ใจดี และเป็นเจ้าป่า
อืม
อย่าลืมคำว่าเจ้าป่านะไม่ธรรมดานะ เขามีตำแหน่งเป็นเจ้าป่านะ ฉะนั้นเจ้าป่าแพ้ใครไม่ได้
ใช่
นะเขาแพ้ใครไม่ได้ครับ
อืม
ฉะนั้นเอกสารที่มันหลุดมาจากไหนหลุดมาจากพรรครัฐบาลทั้งนั้น และสสเงินช่วยเหลือเวลานี้แทบจะไม่ค่อยจ่ายอ้างว่าเอ้ยพรรคสร้างชื่อเสียงให้ดังแล้วต้องช่วยตัวเอง
อืม
นี่คือหลายเรื่อง ที่มันหลุดออกมาเอกสารหลุดมาโอ้โหเพียบเลยเป็นเอกสารลับทั้งนั้น ผมจะบอกให้แต่ผมไม่รู้หรอกลับอะไรบ้างแต่ผมรู้ว่า เขาเล่าให้ฟังจากวงในว่าเอกสารที่ฟังแล้วน่าตกใจ อย่างเช่นไอ้เงิน400,000 ล้านอ่ะมันหายออกไปจากระบบหายไปได้ยังไง เดี๋ยวลุงป้อมจะเล่าให้ฟัง เตรียมยึดแบงค์ชาติ เพื่ออะไรหาเงินเข้าไม่ได้กูจะพิมพ์แบงค์เองไงเพราะมีเงินสำรองอยู่8 ล้านล้านมีทองสำรอง รวมทั้งทองที่หลวงตู่ซื้อสะสมไว้รวมทั้งทองพระราชทานรวมทั้งทองของหลวงตามหาบัว เพื่อเอามาเป็นทุนสำรองในการพิมพ์ธนบัตร เรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับคุณหาเงินไม่ได้คุณจะพิมพ์แบงค์พิมพ์แบงค์พิมพ์แบงค์มันจะเป็นเวเนซุเอลา และที่สำคัญที่สุด ที่เป็นจุดบกพร่อง ของรัฐบาลชุดนี้คืออะไร การเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยใช้เงินเยอะที่สุดนะคุณนุ
คืออะไรครับ
ใช้เงินหลายพันล้านนะ พรรคหนึ่ง2,000 3,000 ล้าน เงินพวกนี้มาจากไหน เอามาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เอามาจากการพนันออนไลน์
เฮ้ย
ที่ส่วนใหญ่อยู่ในชเวโกโก อยู่ในเมียวดี อยู่ในริมน้ำเมยทั้งนั้น เวลานี้เริ่มอีกแล้ว
เฮ้ย
เริ่มอีกแล้วครับ แล้วใครส่งเสบียงไปให้ยุทโธปกรณ์ต่างๆเน็ตเอามาจากไหนจริงอยู่เอามาจากสตาร์ลิงใช้เน็ตของอีลอน มัสก์ ผู้ชายคนนั้นเป็นเจ้าของดาวเทียมที่ชื่อ IP Star มันมีความเกี่ยวพันอะไรกันด้วย น้ำมันเนี่ย เอามาจากไหน ตั้งเป็นถังใหญ่ๆๆๆเต็มไปหมด ผู้สื่อข่าวของผมก็อยู่ที่นั่นก็มีอยู่ นะ คนเมืองนั้นนะเป็นแสนคนนะ แล้วยังมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ไม่ต่ำกว่า 3,000 คน ยังมีอยู่ ยันแม่ระมาดแม่น้ำแม่ระมาดยันแม่สอดสแกมเมอร์ทั้งนั้น และโซลาร์เซลล์เนี่ยเอาไปจากไหนเอามาจากเมืองไทย โซลาร์ฟาร์มเอามาจากเมืองไทยเต็มไปหมด นี่เราเปิดโอกาสให้เขาสร้างชเวโกโก เป็นสแกมเมอร์และเป็นเมืองที่หลอกคนทั้งโลก ถามว่าจีนมันเชื่อไหม รัฐมนตรีหลิวจงอี้กลับไป มันก็ทำใหญ่โตไป แล้วน้ำมันมันเล็ดลอดไปได้ยังไง ในบ้านเราเนี่ย ดีเซล33 บาทที่นั่น120 บาท
อืม
ลิตรละ120 บาท น้ำมันเบนซินเนี่ย35 บาท ไปขายกันเท่าไหร่180 บาท รวยกันสะดือบวม
โอ้โฮ โอ
ใคร้รวยล่ะนักการเมืองไทยทั้งนั้น แล้วเกี่ยวพันกับรัฐบาลไหมเกี่ยวพัน 100%
เฮ้ย
คุณเล่นละครหลอกเมืองจีน คุณสับขาหลอกชาวโลก รัฐบาลสับขาหลอกชาวโลก ถ้าไม่สับขาหลอก นะถ้าคุณไม่ชั่วแล้วกลัวทำไมน้ำมันมาเล็ดลอดไปจากนะไปจากเมืองไทยได้ยังไง นะมันไปตั้งแท้งใหญ่ๆๆนะที่เมียวดีที่ชเวโกโกแล้วเอาไปป้อน ไฟฟ้ายังสว่างไสวเหมือนเดิมยกเว้นตอนหัวค่ำ นี่คือแหล่งทำเงินทำทองมาเลี้ยงเมืองไทย คือธุรกิจมืดธุรกิจดำธุรกิจสีเทา ผมถึงเรียกรัฐบาลนี้ว่ารัฐบาลสีเทายังไงคุณนุ นี่คือความเป็นไปเป็นมาลุงป้อมรู้รายละเอียดทั้งหมด และก็มีเรื่องลับๆลึกๆที่จะมาเปิดเผยว่าใครมีผลประโยชน์อะไรยังไงกับใคร นะรวมทั้งนักการเมืองมีผลประโยชน์อะไรกับใคร ทีแรกจะตัดไฟยึกยักยึกยักโอ้โหต้องเป็นคณะกรรมการผมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยผมทำไม่ได้นู่นนี่นั่นทำโอ้โหชาวบ้านเขาหัวเราะกันงอหาย ทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละครับ บ้านเมืองเราจะอยู่ยังไง เราจะอยู่กันยังไง เสียชื่อไปหมดบ้านเมืองเวลานี้เดือดร้อนไปหมดฉะนั้นฝ่ายค้านที่เขาออกมาเนี่ย เขาออกมาพูดความจริงผมว่าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของเขาก่อนที่จะเดินเข้าหลักประหารการกล่าวหาว่ารัฐบาลชุดนี้ขาดความรู้ความสามารถจริงไหมจริง คุณทักษิณทำอะไร เอาเรียกชายคนนั้นหรือสทร
อืม
ผมไม่อยากไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวเขานะ ไม่อยากไปเกี่ยวข้อง เพียงแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมามันมีผลงานอะไรบ้าง ตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรี30 บาทรักษาทุกโรค ก็เป็นความคิดของหมอสงวน เอามาต่อยอดโดยงบประมาณของรัฐ หลังจากนั้น กองทุนหมู่บ้านก็เจ๊งบง นะน้องสาวก็ผลาญไปได้
ใช่
7-8 แสนล้าน นะทั้งหลายทั้งปวงมันพัวพันถึงนี่ เพราะเขาให้พูดได้ว่าเป็นบุคคลในครอบครัวไง ถ้าไม่ให้พูดบุคคลในครอบครัวเขาก็ไปยุ่งกับ นายกยิ่งลักษณ์ไม่ไปยุ่งกับเจ๊แดงคุณเยาวภาไม่ไปยุ่งกับคุณหญิง แต่นี่ญัตติมันพัวพันเป็นบุคคลในครอบครัว ผมว่า ฉลาดน้อยหรือฉลาดมากก็ไม่รู้ รัฐบาลชุดนี้ และก็ฝ่ายกฎหมายชุดนี้ ผมอยากจะถาม ขาดความรู้ความเจตจำนงในการแก้ปัญหาประชาชนเห็นไหม พี่น้องตอบแทนผมได้พี่น้องเก่งคือเศรษฐกิจล้มเหลวแต่งตั้งรัฐมนตรีคุณขอมาขาดภาวะผู้นำทุจริตคอร์รัปชันนี่โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่ฉะนั้น เรื่องของลุงป้อมที่ผมจั่วหัวไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดเรื่องชเวโกโก มันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ว่าใครได้ผลประโยชน์จากการส่งน้ำมันไป คุณคิดดูกำไรเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่
อืม
ลิตรละเท่าไหร่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ ทุน35ไปขาย180ทุน 33ไปขาย120ลิตรหนึ่งดีเซล
โอ้
ผลประโยชน์ตกกับเจ้าหน้าที่ไทยตกกับผมไม่เชื่อรัฐบาลไม่รู้หรอก มีข้าราชการมีลูกน้องอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไม่รู้ได้ยังไงแต่ทำเป็นไม่ หลับหูหลับตาไง ทำไม่รู้ไม่เห็นทำไม่ตาบอดตาใสเอาผลประโยชน์และบ้านเมืองถ้าคุณมีผลประโยชน์กันอย่างนี้คุณเข้ามาทำการเมืองโดยไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
เสียใจมากครับ ที่เรามีนักการเมืองประเภทนี้ เราจะอยู่กันอย่างนี้ได้ยังไง บ้านเมืองจะเดินหน้าไปได้ยังไง นะปากคุณก็พร่ำไปวันๆหนึ่งจะทำนู่นทำนี่โธ่ ลำบากนะคุณนุ ลำบากมากนี่คือความล้มเหลว ความล้มเหลว ของเครื่องยนต์เศรษฐกิจเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยว เพราะรัฐบาลไม่ดูดำดูดีเลยหวังอย่างเดียวเงินจากใต้ดินหวังจากเงินจากที่นู่นจากที่นี่หวังจากเงินคาสิโน เห็นไหม วันนี้ที่เราพูดกัน2 ทุ่ม พี่น้องประชาชนเต็มหมดทั้งทำเนียบคิดว่าเขาจะเอาเข้าคณะรัฐมนตรี นะไอ้เรื่อง Entertainment Complex ก็ผมบอกแล้วไงแม่ไม่ปลื้มไงแต่เขายังไม่ขอความตั้งใจนะขอเคลียร์กับคุณแม่ก่อนไงฉะนั้นเรื่องนี้มันหนีไม่พ้นหรอกที่ฝ่ายค้านเขาจะพูด
อืม อืม
เรื่องของครอบครัวนายกรัฐมนตรีโดยไม่ต้องเอ่ยชื่อชายคนนั้นเลย คนเขาก็รู้ ไม่ต้องเอ่ยชื่อชายคนนั้นคนเขาก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้มันเกิดเกี่ยวพันอะไรกันขึ้น มันเกิดเหตุอะไรกันขึ้น นะแล้วถ้าปล่อยออกไปอย่างนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาไม่รู้ เขาบอกโอ้ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ประชาชนออกมาแสดงความหลงไหลแสดงโอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะโกงมาก็โกงเถอะค่ะเอามาแบ่งประชาชนบ้างอุ้ยท่านไม่เคยโกงค่ะบาทเดียวก็ไม่เคยเอาค่ะเฮ้ยตรรกะอย่างนี้ไม่เป็นยังไงพูดอย่างนี้แล้วเรามีศาลสถิตยุติธรรมนะ
อืม
แล้วศาลเป็นยังไงมีความรู้สึกยังไงคุณบอกเขาไม่เคยโกง แล้วตัดสินอย่างนี้ได้ยังไงแล้วพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คือ
มันไม่ได้หรอกครับ
คือ คือมันจะมีเสื้อแดงบางคนเนี่ยฮะที่รักคุณทักษิณมากรักจนกระทั่งเรียกว่า ลืมปิดตาปิดสมองปิดหูแล้วก็พูดประโยคว่าคุณทักษิณไม่เคยโกงทั้งที่หลักฐานความเป็นจริงเนี่ยคุณทักษิณโกงจริงๆแล้วก็มีการทำหนังสือจนติดคุกจริงและสุดท้ายก็ขอหนังสือขอประทานอภัยโทษนะครับทีนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนญัตติที่บอกว่าจากคุณทักษิณเนี่ยมาเป็นคนในครอบครัวผมหวั่นใจมากนะครับพี่บุรวีครับ มันมีประโยคนึงเนี่ยที่มันเคยต่อว่าคุณทักษิณคำว่าคุณทักษิณโคตรโกง โกงทั้งโคตรคำสองคำนี้เนี่ยมันจะกลับมาในเวทีสภาครั้งนี้หรือเปล่าโคตรโกงกับโกงทั้งโคตร
คือ ใช่ ผม ไม่อยากพูดอย่างนั้นแล้วผมรู้ แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย มันดังไปทั่วโลกใน Google ผู้นำที่เลวติดอันดับโลกเนี่ย จนผู้สื่อข่าว ของ The Critic ใช่ไหม ถูกฟ้อง ผมบอกว่าทำไมไม่ฟ้อง Google ล่ะผมจะไปเป็นพยานให้
อืม
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยถ้าเราไม่ผิดจริงอะฟ้องเลย ไม่ใช่มาฟ้องกับเด็กๆฟ้องกับเด็กสาวๆที่เป็นผู้สื่อข่าว เธอก็อ่านตามสคริปต์อ่ะ ผมก็สงสารนะ แล้วตรงนี้แหละที่มันเป็นเหตุให้ไม่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนไม่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนเพราะเขาเปิดดู มันก็เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วแต่เราจะอ่าน นะแล้วเป็นขนาดนี้ แล้วเป็นที่น่าสังเกตนะอยู่มา2 ปีคุณไปยุโรปไปนู่นไปนี่วันนี้เกิดความบาดขึ้นมาอะไรมันจะเกิดขึ้น รัฐมนตรีของไทยไม่เคยเดินเยือนออสเตรเลียเลยนะ เขาไม่เชิญด้วย เขาไม่เชิญด้วยครับ ฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นอุปสรรค ในการลงทุนของนักลงทุน นักลงทุนเขามาเนี่ยเขาก็ต้องรู้ว่า ในประเทศไทยรัฐบาลเป็นยังไง ใครเป็นแกนนำรัฐบาลเขารู้ว่ารัฐบาลผสม แกนนำรัฐบาล แล้วใครที่ใหญ่กว่าแกนนำรัฐบาล ชื่ออะไรนามสกุลอะไร ดูใน Google ก็รู้ว่านายคนนี้คืออะไรยังไงมีประวัติความเป็นมาแล้วถามว่าเขากล้ามาลงทุนไหม มีแต่ราคาคุยไปต่างประเทศแต่กลับมาโอ้โหมีนักจะมาลงทุนเท่านั้น 1.3 1.13 ล้านล้านมีแต่ราคาคุย คือใครก็แจ้งได้ผมพาเพื่อนมา ผมบอกเฮ้ยมึงไปลงไอ้นั่นไว้ที่ BOI ไปบอกว่าเฮ้ยมึงจะมาลงทุน 5,000 ล้านก็ไปเขียนเลยบริษัทเพื่อนผมที่อเมริกาบอกจะมาลงทุน 5,000 ล้านทางนี้ก็ไปคุยก็แบบเดียวกับเพื่อนผมอะแต่มันยังไม่เอาเงินมาลง ถามว่าทำไมกูกลัวเมืองไทยว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวผมก็ต้องปลอบใจอย่างนี้ หลายหลายคนก็เป็นอย่างนี้ รัฐบาลเนี่ยจะต้องดูตัวเองตลอดระยะเวลาคุณเป็นมา2 ปีตั้งแต่คุณเศรษฐามาถึงคุณแพทองธารเนี่ย ที่โรงงานย้ายไปอยู่เวียดนามย้ายไปอยู่มาเลเซียเนี่ย เขาเสียหายไปเท่าไหร่ กี่แห่งกี่ร้อยแห่ง ไม่ใช่หลักร้อยหลักพัน ที่ย้ายหนีไปอ่ะ แล้วประชาชนตกงานเท่าไหร่เคยสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นในรัฐบาลคุณไหม คุณก็ไม่เคยรู้ คุณไม่เคยดูตัวเลข พี่น้องทั้งหลายตกงานกลับบ้านนอกไปปลูกมะเขือถั่วยาวกินจิ้มปลาร้า เวลานี้อนาคตอนางอไม่รู้เป็นยังไง อยู่มาวันหนึ่งก็มีต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินแถวบ้านเต็มไปหมด หลายคนถามผมบอกเป็นแย่แล้วพี่บุรวีทำไงอ่ะ ในจังหวัดจันทบุรีไหมทุเรียน เจ้าของสวนเป็นคนจีนหมดไง ตั้งโรงจีนเสร็จเรียบร้อยกำหนดราคาผมถามว่าเฮ้ยมันเป็นใครวะมึงหอบเงินมาก้อนหนึ่งเสร็จแล้วมึงไล่ซื้อสวนเสร็จแล้วมึงกำหนดราคารัฐบาลปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมไม่จัดระบบสหกรณ์ให้เราเป็นคนตั้งราคาเองเมื่อเราเป็นชาวสวน เวลานี้ชาวสวนทั้งหลายนี่ขายที่หมด ขายที่ดินขายสวนทุเรียนหมด ผมไปวันก่อนผมไปเจอผมก็เที่ยวอยู่แถวนั้นนะก็เจอไปเจอเอาป้าเป็นไงทุเรียนดีนี่ปีนี้ โอ้โหไม่ใช่ของป้าหรอกของเฒ่าแก่เขาป้าเป็นลูกจ้างเขามารดาย่ามาทำสวนอ้าวแล้วสวนป้าล่ะก็ในสวนเนี่ย ป้าขายไปหมดแล้ว ได้เงินมาก็ซื้อปิกอัพให้ลูก3
อืม
คัน แล้วลูกก็ไปชนกันตายมั่งอะไรบ้างป้าก็เลยต้องมารับจ้างเขา นี่คือชีวิตความเป็นจริงในบ้านเมืองเราที่
ก็
sad movie ไงถ้าเป็นหนังก็น่าเศร้ามาก
สรุปสั้นๆเลยว่าตกลงเนี่ยลุงป้อมได้เอกสาร
ครับ
รัฐบาลหลุดมา
มีเอกสารที่เป็นเอกสารที่ใครยังไม่เคยผมรู้ แต่รู้ไม่หมดหรอก รู้แล้วผมก็ตกใจ ตกใจ แล้วผมก็มานั่งทวนว่ามันเป็นความจริงเว้ย เพราะ รัฐบาลจะพังได้นี่ไม่ได้พังเพราะฝ่ายค้าน มันพังเพราะพวกกันเอง พวกพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาด้วย พวกพรรคของตัวเอง นะที่คุณไปย่ำยีเขาเป็นสสมาไม่รู้กี่สมัย รัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็น ไอ้นั่นมาแค่สมัยสองสมัยโอ้โหเป็นรัฐมนตรีช่วยเป็นรัฐมนตรีว่าการไปเอามาจากไหนไม่รู้ นะเขาไม่มีเส้นไม่มีสาย บางคนเป็นสมัยเดียวเป็นสองสมัย สมัยหน้าบอกกับผมบอกพี่บุรวีไม่รู้ผมจะได้ลงหรือเปล่าถามทำไมเขาให้ผมไปถามบ้านใหญ่ บ้านใหญ่เขาไม่เอาผมผมก็ไม่ได้ลง
อืม
พูดแล้วน่าเห็นใจนะ
ครับ
แล้วพวกนี้เขาจะจริงใจไหมล่ะ
อืม
เมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น นี่คือเล่าให้ฟังสรุปแล้วเนี่ย
ครับ
ลุงป้อมรับเอกสาร เต็มที่เลยและพร้อมที่จะสับรัฐบาล ตอนนี้ติวเข้ม แล้วลุงป้อมพูดได้ดีมาก นะพูดหน้ากระจก นะ action action หน้ากระจก เสียง ไม่ใช่พูดได้คำเดียวไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ใช่ท่านจะไม่พูดคำนี้แล้ว ท่านจะพูดว่ารู้ทุกเรื่องที่ คนในครอบครัวของนายกทำ แล้วทำอะไรบ้าง รวมทั้งเรื่องนิดเดียว บ้านที่ตู้เห่าไปซื้อหลังละ80 ล้าน 3,000 กว่าล้าน ทั้งที่คนไทยไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน ใช้นอมินีตัวปลอมคนไทยจ้างเขาไป ผมถามว่าไอ้คนพวกเนี้ย เงินเดือน10,000 กว่าบาทมึงมีเงินที่ไหนอะ80 ล้านไปซื้อ ตู้เห่าจัดให้เสร็จและได้สัญชาติไทยด้วย หาคำตอบเรื่องนี้ให้ประชาชนทราบด้วยก็แล้วกัน และบ้านหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของนายก คือหมู่บ้านของบริษัท SCS คุณตอบเรื่องนี้ให้กระจ่างผมก็ยังคาใจอยู่ว่า คุณทำหน้าที่เพื่อประชาชนหรือเพื่อครอบครัวคุณเอง
ครับ วันนี้ขอขอบคุณพี่บุรวีชมจินดามากนะครับขอบคุณนะครับพี่
จบครับ
ก็หวังว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งกับ ชายคนนั้นนะฮะ คนในครอบครัวจะไม่ชิงยุบสภาหรือว่าลาออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราทุกคนคนไทยทุกคนรอฟัง การอภิปรายพระเอกของเราสภาครั้งนี้คือลุงป้อมนะครับว่าจะมีข้อมูลเด็ดขนาดไหนโดยเฉพาะที่พี่บุรวีบอกว่ามีเอกสารของรัฐบาลหลุดไปถึงลุงป้อมเพราะฉะนั้นลุงป้อมเตรียมจัดเต็มแน่นอนวันนี้ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัว ส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขก มีห้องครัวไว้ปรุงอาหาร จอดรถในบ้านได้ 1 คันนะครับ บ้านหลังใหญ่ 17 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยกว่า 100 ตารางเมตรนะครับ ราคา2ล้าน8ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเอง ราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้า บอกเลยว่าหาไม่ได้ เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไป แต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเอง อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือ ยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้น อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มาก แต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่า ก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้ รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริง สนใจนะครับ โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0813351011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ ราคา2ล้าน8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริง ๆ